จะเป็นยังไงเมื่อหน่วยรบพิเศษของโปแลนด์ต้องมาทำภารกิจตามล่าอาวุธที่มันสามารถทำให้มวลมนุษย์มาถึงจุดจบได้อย่างง่ายดายสวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า soulcatcher โดยที่ตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวของหน่วยรบพิเศษโปแลนด์ที่ได้ถูกส่งไปทำภารกิจช่วยเหลือเป้าหมายทว่าภารกิจในครั้งนี้พวกเขาก็ได้เผชิญหน้าเข้ากับอาวุธสุดร้ายแรงบางอย่างและจากอานุภาพของอาวุธที่ว่าทางรัฐบาลโปแลนด์เลยมีคำสั่งให้เขียวหัวหน้าหน่วยรบพิเศษที่เคยเผชิญหน้ากับอาวุธชิ้นนั้นไปทำภารกิจนำอาวุธดังกล่าวกลับมาให้พวกเขารวมถึงต้องลงมือสังหารบุคคลที่ประดิษฐ์อาวุธชิ้นนี้ขึ้นมาด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วเขียวจะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่รวมถึงความจริงของอาวุธสุดร้ายแรงชิ้นนี้มันจะเป็นยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าคนกลุ่มนี้กำลังนั่งเรือเดินทางไปที่ไหนสักแห่งระหว่างทางโดยความที่แต่ละคนก็ล้วนเป็นชายฉกรรจ์มากฝีมือกันทั้งนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่พวกเขาจะมีคอมเมนต์กันบ้างทว่าเขียวพระเอกของเราที่เป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนี้ตัวเขียวก็สามารถควบคุมทุกคนได้อย่างอยู่หมัดอีกทั้งปีเตอร์น้องชายของเขียวเขาก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมด้วยทำให้เขียวที่เป็นหัวหน้าก็เลยไม่มีใครกล้าขัดขืนคำสั่งเขาและแล้วหลังจากที่ทีมของเขียวเดินทางกันมาสักพักในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงเกาะที่เป็นเป้าหมายซึ่งในตอนที่มาถึงก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่น่าจะเป็นชนพื้นเมืองของเกาะออกมารับทีมของเขียวโดยที่ทีมของเขียวก็น่าจะติดต่อกับหญิงสาวคนนี้มาก่อนแต่แล้วพอทีมของเขียวได้เดินเท้าเข้ามาในหมู่บ้านปรากฏว่าสภาพของหมู่บ้านที่พวกเขาได้เห็นมันก็เหมือนกับว่าเพิ่งจะผ่านสงครามมาหมาดๆเลยพอเคียวได้เห็นแบบนั้นเขาก็รีบสั่งให้ลูกทีมออกตามหาเอลิซาที่เป็นเป้าหมายและระหว่างทางทีมของเคียวก็ได้ไล่จัดการกับทหารที่เฝ้ายามอยู่ด้วยจนกระทั่งในท้ายที่สุดลูกน้องของเคียวคนหนึ่งเขาก็ได้บังเอิญไปเจอเข้ากับเอลิซาแต่ก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะพลาดท่าให้กับเอลิซาโดยที่เธอก็ได้ใช้มีดจ่อไปที่คอของชายคนนี้ทว่าก่อนที่เรื่องมันจะเลยเถิดเกินไปเคียวที่ตามเข้ามาทีหลังก็ได้เข้ามาห้ามเอลิซาเอาไว้พร้อมกับที่เขาก็ได้อธิบายให้ฟังว่าทางรัฐบาลได้ส่งทีมของเขามาช่วยเอลิซาเนื่องจากเอลิซาเธอมีไฟล์รูปภาพที่เป็นข้อมูลสำคัญซึ่งฝั่งรัฐบาลโปแลนด์ก็ต้องการข้อมูลนั้นมากๆก่อนที่จะช่วยเหลือเอลิซาออกไปเคียวเขาก็เลยขอไฟล์รูปภาพนั้นมาจากเอลิซาก่อนทางฝั่งเอลิซาโดยความที่เธอก็ต้องการความช่วยเหลือเธอก็เลยยอมยื่นไฟล์รูปภาพให้กับเคียวไปแต่โดยดีและหลังจากที่ทีมของเคียวได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วพวกเขาทั้งหมดก็เตรียมพาเอลิซาถอยกลับออกมาด้านนอกแต่แล้วหลังจากที่ทีมของเคียวออกมาจากตัวอาคารจู่ๆพวกชาวบ้านที่มีท่าทีคลุ้มคลั่งก็ได้เข้ามาโจมตีพวกเขาและไม่ว่าทีมของเคียวจะพยายามโจมตีและขู่ไปขนาดไหนพวกคนเหล่านี้ก็ไม่มีท่าทีหวาดกลัวแม้แต่น้อยไม่หนำซ้ำพวกเขายังเกรี้ยวกราดและแทบจะไม่กลัวตายเลยด้วยทำให้เมื่อเคียวเขาเลี่ยงที่จะจัดการกับคนพวกนี้ไม่ได้ทีมของเคียวก็เลยลงมือสังหารคนที่เข้ามาโจมตีพวกเขาพอจัดการเสร็จเพื่อเลี่ยงที่จะเจอกับเรื่องแบบนี้อีกเคียวก็เลยสั่งแยกทีมของเขาออกเป็น2ส่วนเพราะว่าการเคลื่อนที่แบบคนกลุ่มน้อยมันน่าจะหลบเลี่ยงสายตาและเลี่ยงการปะทะกับคนคลุ้มคลั่งเหล่านี้ได้ปีเตอร์น้องชายของเขียวรวมถึงคนในทีมอีกคนนึงก็ได้แยกตัวออกไป ส่วนเขียวเขาก็ได้พาเอลิซาหลบหนีออกมาพร้อมกับอาลีซึ่งต่อมาหลังจากที่ทั้งสองทีมได้แยกกันหลบหนีไปสักพักพอมาถึงจุดนัดพบเขียวเขาก็ได้เห็นปีเตอร์ที่เป็นน้องชายยืนอยู่หน้ากองไฟโดยไม่ขยับเขยื้อนไปไหนอีกทั้งถึงแม้ว่าเคียวจะพยายามเรียกปีเตอร์ปีเตอร์ก็ยังไม่ยอมขยับเคียวที่เป็นห่วงน้องชายก็เลยเดินเข้าไปดูว่าปีเตอร์เป็นอะไรแต่ทันทีที่เคียวเขาเข้าไปใกล้ปีเตอร์ปรากฏว่าปีเตอร์ก็ได้หันหลังกลับมาจู่โจมเคียวโดยไม่ทันตั้งตัวเคียวที่ตกใจมากๆเขาก็พยายามห้ามน้องชายไม่ให้ทำแบบนี้แต่ดูเหมือนว่าคำห้ามของเขามันก็จะไม่สามารถหยุดปีเตอร์ได้เลยสุดท้ายเพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองเคียวเขาเลยต้องจำใจลั่นไกเพื่อหยุดน้องชายเอาไว้แต่ที่มันหนักไปมากกว่านั้นก็คือในระหว่างที่เคียวเขากำลังต่อสู้กับปีเตอร์อยู่กลุ่มทหารรับจ้างที่อยู่บนเกาะนี้มาก่อนแล้วดูเหมือนว่าพวกมันก็จะเปิดการใช้งานอุปกรณ์อะไรบางอย่างและเจ้าสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านคลุ้มคลั่งรวมถึงตัวของปีเตอร์และก็คนในทีมที่หนีไปพร้อมกับเขาด้วยทางฝั่งเคียวดูเหมือนว่าพระเอกของเราเองก็จะได้รับผลกระทบจากอุปกรณ์ชิ้นนี้เหมือนกันซึ่งในระหว่างที่เคียวเขาไม่สามารถควบคุมสติของตัวเองได้โชคยังดีที่อาลีได้เดินเข้ามาเรียกเขาเอาไว้สติของเคียวก็เลยกลับมาจนรู้ว่าตอนนี้เขาต้องหลบหนีออกไปจากเกาะแล้วเคียวก็เลยติดต่อไปที่นักบินคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของเขาให้บินตรงมารับพวกเขาที่เกาะนี้ในทันทีทว่าก่อนที่เคียวเขาจะไปยังจุดนัดพบทางด้านเอลิซาเธอก็ได้ขอแยกตัวไปก่อนโดยที่เธอก็ได้ให้เหตุผลว่าเธอมีสิ่งที่ต้องไปทำต่อเคียวที่ได้ของที่ต้องการมาแล้วพระเอกของเราก็เลยไม่ได้ห้ามเอลิซาเอาไว้และหลังจากที่ทั้งคู่ได้แยกกันไปเคียวกับอาลีก็ได้วิ่งหนีตายมายังเครื่องบินที่บินมารับพวกเขาจนในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถหนีรอดขึ้นมายังเครื่องบินได้อย่างฉิวเฉียดแต่ก็ยังไม่วายในตอนที่ทีมของเคียวได้บินมาถึงโปแลนด์ปรากฏว่าคนจากหน่วยงานความมั่นคงก็ได้บุกมาจับตัวพวกเขาเอาไว้โดยที่ก่อนหน้านี้มันก็ได้มีข่าวว่านักการเมืองของโปแลนด์ได้ถูกลอบโจมตีซึ่งมันก็ประจวบเหมาะพอดีเพราะว่าเคียวที่มีประวัติโชกโชนก็ได้บินมาที่นี่นายตำรวจคนนี้จากหน่วยงานความมั่นคงก็เลยพยายามเค้นถามว่าเคียวเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าทว่ายังไม่ทันที่เขาจะได้คำตอบชายที่เป็นรัฐมนตรีก็ได้เปิดประตูเข้ามาในห้องสอบสวนและเขาก็ได้พาเคียวออกไปจากห้องโดยที่หน่วยงานความมั่นคงไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่ยังไงซะนายตำรวจคนนี้ที่คิดว่าเคียวอาจจะเกี่ยวข้องด้วยเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องคอยจับตาดูพวกของเคียวเอาไว้ส่วนทางด้านทีมของเคียวทั้ง3คนตัวรัฐมนตรีก็ได้พาทั้ง3ไปประชุมและก็ได้เปิดไฟล์รูปภาพที่เพิ่งจะได้มาจากเอลิซาให้กับพวกของเคียวได้ดูพร้อมอธิบายให้ฟังว่าอาวุธที่พวกเขาได้เห็นเจ้าสิ่งนั้นมันมีชื่อเรียกว่า soulcatcher และคนที่สร้างสิ่งนี้ก็คือศาสตราจารย์มูซาพ่อของเอลิซานั่นเองอีกทั้งความจริงสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกเรียกว่า soulcatcher จริงๆแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาโรคมะเร็งแต่เนื่องด้วยความผิดพลาดบางอย่างมันได้ทำให้ soulcatcher กลับกลายเป็นอาวุธที่สามารถสั่งการให้ผู้คนไร้ซึ่งจิตสำนึกขณะที่คลุ้มคลั่งและไม่กลัวตายแม้แต่น้อยเลยซึ่งทีมของเขียวก็ได้เห็นผู้คนที่ถูก soulcatcher เล่นงานมาก่อนแล้วพวกเขาก็เลยรู้ดีว่าเจ้า soulcatcher มันอันตรายแค่ไหนและสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันเลวร้ายขึ้นไปอีกก็คือตอนนี้เจ้าเครื่อง soulcatcher พร้อมกับศาสตราจารย์มูซาได้อยู่ในการควบคุมของนายพลยูซิฟซึ่งนายพลยูซิฟก็ตั้งใจจะขายเจ้า soulcatcher ให้กับพวกผู้ก่อการร้ายของแอฟริกาในอีกไม่กี่วันนี้ตัวรัฐมนตรีก็เลยมอบหมายภารกิจให้ทีมของเขียวบุกเข้าไปหานายพลยูซิฟเพื่อชิงเจ้า soulcatcher กลับมาให้พวกเขา รวมถึงเคียวเขาก็ต้องลงมือสังหารศาสตราจารย์มูซาเพื่อไม่ให้มูซาสามารถสร้างสิ่งอันตรายแบบนี้ขึ้นมาได้อีกในตอนแรกที่ได้ฟังรายละเอียดของภารกิจดูเหมือนว่าเคียวเขาก็จะลังเลอยู่เล็กน้อยแต่สุดท้ายเพื่อล้างแค้นให้กับปีเตอร์ที่เป็นน้องชายเคียวเขาก็ตกลงรับภารกิจครั้งนี้แต่ยังไงซะจากภารกิจครั้งก่อนมันก็ทำให้เคียวเขาต้องสูญเสียสมาชิกในทีมไปถึง2คนเคียวเขาก็เลยต้องกลับไปหาเพื่อนเก่าเพื่อชักชวนให้คนเหล่านั้นกลับมาร่วมทีมกับเขาและคนแรกที่เคียวเขาไปหาหญิงสาวคนนี้เธอก็มีชื่อว่าสตอมโดยที่สตอมก็เป็นมือดีที่เคยร่วมงานกับเคียวมาก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าแฟนสาวของสตอมจะไม่อยากให้เธอไปร่วมทีมกับเคียวสักเท่าไหร่เพราะว่าเธอเองก็รู้ดีว่าสตอมเคยทำงานอันตรายขนาดไหนแต่ยังไงซะพอสตอมเธอรู้ว่าปีเตอร์ได้จากไปแล้วด้วยความที่ปีเตอร์ก็เปรียบเสมือนครอบครัวของเธอคนหนึ่งสตอมเธอก็เลยยอมตกลงที่จะร่วมทีมกับเคียวด้วยและต่อมาเคียวเขาก็ได้ไปหาผู้ชายที่มีท่าทีแปลกมากๆเพราะว่าชายคนนี้ก็เป็นคนที่รักหมาและเอาแต่คุยกับหมาอย่างเดียวโดยที่เขาก็มีชื่อว่าบูและบูเขาก็เหมือนกับสตอมก็คือเขาเป็นมือดีที่เคยร่วมงานกับเคียวมาก่อนพอบูเขารู้ว่าปีเตอร์ได้จากไปแล้วบูเขาก็ตบปากรับงานนี้ทันทีแถมเขายังได้ชวนทุกคนดื่มไว้อาลัยให้กับปีเตอร์อยู่ที่บ้านเขาด้วยในที่สุดเมื่อสมาชิกในทีมของเคียวเขาพร้อมแล้วเคียวก็ได้พาทุกคนกลับไปหารัฐมนตรีเพื่อฟังแผนการซึ่งทางฝั่งรัฐมนตรีเขาก็ได้เตรียมมือดีไว้อีกคนหนึ่งโดยที่ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าดาเมียนซึ่งดาเมียนเขาก็เป็นหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญในการสื่อสารมากๆรัฐมนตรีก็ได้จะส่งดาเมียนให้ร่วมทีมไปกับเคียวด้วยและแล้วหลังจากที่ทุกคนคุยเรื่องแผนการเกษตรทีมของเคียวก็เริ่มออกปฏิบัติภารกิจชิง soulcatcher โดยที่ช็อกนักบินที่เป็นเพื่อนของเคียวตัวเขาก็ได้ขับฮอพาทุกคนมาส่งยังตำแหน่งที่เป็นเป้าหมายหลังจากนั้นคนในทีมที่เหลือก็ได้เริ่มแผนการแทรกซึมเข้าไปในค่ายของนายพลยูซิฟโดยเริ่มจากการดักโจมตีรถบรรทุกเพื่อที่จะใช้รถบรรทุกคันดังกล่าวแอบลักลอบเข้าไปและด้วยฝีมือของเคียวและอาลีพวกเขาก็สามารถจัดการกับทหารที่ขับรถบรรทุกไปได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าพอเคียวเข้าไปตรวจสอบสิ่งของที่อยู่ด้านหลังปรากฏว่าเอลิซาที่แยกกับเขาไปในภารกิจครั้งก่อนเธอก็ดันมาถูกคนของนายพลยูซิฟจับตัวเข้าซะได้เคียวเพของเราก็ได้ถามไปว่านี่มันเป็นแผนการของเธอหรอพอได้ยินแบบนั้นเอลิซาเธอก็เลยปลดกุญแจมือของเธอออกและเธอก็ได้พูดสวนกลับไปว่าเธอกับเคียวต้องร่วมมือกันเพราะว่าเธอเองก็สามารถทำให้เคียวแอบลักลอบเข้าไปได้อย่างง่ายดายอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของบูและก็ดาเมียนทั้งสองคนได้รับหน้าที่ให้มาติดตั้งระเบิดที่ใต้ฐานทัพของนายพลยูซิฟแต่ทว่าในระหว่างทางที่ดาเมียนกับบูกำลังเข้ามาพวกเขาก็ได้เจอร่างของผู้คนมากมายที่ถูกเอามาทิ้งเอาไว้ทว่าทั้งสองคนก็เลือกที่จะไม่สนใจและทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปอยู่ดีหลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพไปที่เคียวแล้วก็อาลีโดยที่ทั้งสองคนก็ได้ปลอมตัวเป็นทหารขับรถบรรทุกที่กำลังขนตัวเอลิซาลูกสาวของศาสตราจารย์มูซาพร้อมกับผู้ช่วยของเขาเข้าไปหานายพลยูซิฟที่อยู่ด้านในซึ่งในตอนแรกทหารที่เฝ้าประตูอยู่ก็รู้สึกสงสัยในตัวของเคียวอยู่ไม่น้อยเพราะว่าเคียวเขาก็ไม่ยอมตอบคำถามสักข้อถึงขนาดที่สตอมที่ใช้ปืน sniper คอยซุ่มดูอยู่เกือบจะลงมือจัดการกับเจ้าหมอนี่ไปแล้วแต่พอพวกทหารที่เฝ้าประตูได้เห็นเอลิซาที่อยู่หลังรถเจ้าพวกนี้ก็ยอมปล่อยให้เคียวพาเอลิซาเข้ามาแต่โดยดีสุดท้ายเคียวกับอาลีก็เลยสามารถลักลอบเข้ามาได้อย่างปลอดภัยไม่หนำซ้ำพวกเขายังได้มาเจอกับนายพลยูซิฟที่กำลังบังคับสั่งให้ศาสตราจารย์มูซา ทำให้เจ้าเครื่อง Soulcatcher กลับมาทำงานได้ปกติ เนื่องจากก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่า soulcatcher มันจะทำงานผิดเพี้ยนไปบ้าง และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนายพลยูซิฟก็คงจะขายเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้ ในตอนแรกมูซาเขาก็ไม่ยอมแก้ให้ แต่พอนายพลยูซิฟได้เชือดไก่ให้ลิงดู โดยการสังหารผู้ช่วยของเขาต่อหน้าต่อตา ไม่หนำซ้ำยูซิฟก็ยังขู่ไปอีกว่าเขาจะลงมือจัดการกับเอลิซาต่อด้วย เพื่อปกป้องลูกสาว มูซาก็เลยต้องจำใจทำตามคำสั่งของยูซิฟจนกระทั่งผู้ซื้อจากแอฟริกามาถึง เมื่อยูซิฟได้ยืนยันกับตาตัวเองว่าคนพวกนี้มีเงินจริงๆยูซิฟก็ได้สั่งให้มูซาโชว์การทำงานของ soulcatcher โดยที่พวกเขาก็ได้จับคนเข้ามาขังไว้ในกรงและก็ได้เปิดการทำงานของ soulcatcher จนทำให้คนเหล่านี้คลุ้มคลั่งและอาละวาดออกมา มีหนำซ้ำถ้าเกิดผู้ซื้อของยูซิฟยังไม่เชื่อยูซิฟก็ยังได้จับผู้ช่วยของศาสตราจารย์มูซาคนหนึ่งโยนเข้าไปในกรงให้ผู้คนที่กำลังคลุ้มคลั่งขย้ำอย่างโหดเหี้ยม พอผู้ซื้อจากแอฟริกาได้เห็น เขาก็เลยเชื่อว่าเจ้า soulcatcher มันทำงานได้เจ๋งจริงๆ ทั้งสองฝ่ายก็เลยได้ตกลงซื้อขายกันจนเสร็จสรรพและในระหว่างการขนย้าย soulcatcher ให้กับผู้ซื้อยูซิฟก็ได้สั่งให้ลูกน้องนำตัวศาสตราจารย์มูซาแล้วก็เอลิซาไปขังเอาไว้เคียวที่ทำเนียนเดินตามมาด้วยพระเอกของเราก็ได้ใช้โอกาสนี้จัดการกับลูกน้องของยูซิฟจนทำให้เขียวเขาได้โอกาสที่จะลงมือจัดการกับศาสตราจารย์มูซาตามภารกิจแล้ว อีกทั้งทางฝั่งสตอมที่คอยจับตาดูอยู่ ตัวเธอก็พร้อมที่จะลงมือจัดการกับมูซาเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเคียวก็ได้ขวางวิถีกระสุนของเธออยู่ รวมถึงก่อนหน้านี้ในตอนที่ soulcatcher ทำงาน มันก็ทำให้ทีมของเคียวไม่สามารถติดต่อกันได้ สตอมเธอเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเคียวไม่ลงมือจัดการกับมูซาสักที ซึ่งทางฝั่งเขียวดูเหมือนว่าพระเอกของเราก็ไม่ต้องการสังหารมูซา เพราะว่าที่จริงมูซาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อรักษาคนไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธทำให้สุดท้ายเมื่อสตอมทนต่อไปไม่ไหว ตัวเธอก็ได้หาจังหวะลงมือจัดการกับมูซา แต่ทว่าเคียวก็ได้จับมูซาหลบกระสุนของสตอมไปได้อย่างฉิวเฉียด สตอมเธอเลยไม่เข้าใจมากๆว่าเคียวกำลังจะทำอะไรกันแน่ ส่วนทางด้านเอลิซาที่กำลังจะถูกคนของยูซิฟพาไปทำไม่ดีไม่ร้าย เธอก็ได้ถูกอารีโผล่มาช่วยเอาไว้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับมาสมทบกับพวกของเขียว ส่วนบูที่ทำภารกิจของตัวเองเสร็จแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นผู้ชายที่ดูโหดเหี้ยมมากๆ แต่ความจริงบูเขาก็เป็นคนจิตใจดี และพอบูได้เห็นว่ามีคนได้ถูกจับเอาไว้ บูเขาก็ได้ฝ่าลูกน้องของยูซิฟเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้น และแล้วในระหว่างที่ทีมของเคียวกำลังจะตามไปชิง soulcatcher ระเบิดที่ดาเมียนได้ติดตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้มันก็ได้ทำงาน ยูซิฟที่เห็นว่าตัวเองถูกโจมตีเขาแล้ว ตัวเขาก็ได้ใช้จังหวะชุลมุนเปิดการใช้งาน soulcatcher จนทำให้ทุกคนที่อยู่ระแวกนั้นคลุ้มคลั่งและเข้าห้ำหั่นกันเอง ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวของเคียวที่พยายามบุกจะเข้ามาชิง soulcatcher ด้วย ระหว่างที่ทุกคนกำลังต่อสู้กันอยู่นายพลยูซิฟก็ได้ใช้จังหวะนี้ทำการชิงเงินจากผู้ซื้อ และก็ได้ขับรถนำ soulcatcher หลบหนีออกมา ส่วนทางด้านเขียวที่ถูกรังสีของ soulcatcher เข้าไปเหมือนกัน เขียวก็ได้เผชิญหน้าเข้ากับผู้ซื้อของยูซิฟและก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะเป็นชายร่างยักษ์ที่แข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยเลย ทั้งสองได้แลกหมัดกันอยู่สักพักหนึ่งโดยที่พวกเขาทั้งคู่ก็ต่างสู้โดยมีชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน แต่แล้วสุดท้ายก็เป็นฝ่ายของเขียวที่สามารถจัดการกับชายคนนี้ลงไปได้ และก็โชคดีที่เขียวเขาโดนรังสีของ soulcatcher แค่เฉียดๆเท่านั้น บวกกับที่ก่อนหน้านี้เขียวก็เคยสัมผัสกับ soulcatcher มาก่อนแล้วด้วย มันเลยทำให้ใช้เวลาไม่นานนักสติของเขาก็ได้กลับมา พอเริ่มควบคุมตัวเองได้เคียวก็ได้คว้ามอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ขับรถไล่ตามนายพลยูซีไป จนกระทั่งเคียวได้ขับตามนายพลยูซิฟไปทันพอไปถึงพระเอกของเราก็ได้กระโดดออกจากมอไซค์ไปเกาะที่รถของนายพลยูซิฟหลังจากนั้นเคียวก็ได้จัดการกับนายพลยูซิฟเพื่อล้างแค้นให้กับปีเตอร์โดยที่เขาก็ได้หักแขนของนายพลยูซิฟและก็ปล่อยให้ตัวนายพลที่ยังอยู่บนรถพุ่งเข้าไปชนรถขนน้ำมันที่จอดทิ้งเอาไว้อยู่สุดท้ายนายพลยูซิฟก็ได้ถูกเคียวจัดการลงไปได้แถมทีมของเคียวก็ยังสามารถทำภารกิจชิง soulcatcher กลับมาได้สำเร็จอีกด้วยแต่ยังไงซะถึงแม้เรื่องทุกอย่างมันจะจบลงไปแล้วทว่าเพื่อความปลอดภัยของเอลิซาเคียวเขาก็ได้สั่งให้อาลีพาเอลิซาหนีไปก่อนส่วนเขาพร้อมกับคนที่เหลือก็จะนำ soulcatcher และตัวศาสตราจารย์มูซากลับไปส่งมอบภารกิจให้กับรัฐมนตรีซึ่งทางฝั่งรัฐมนตรีพอรู้ว่าเคียวทำภารกิจสำเร็จแล้วตัวรัฐมนตรีก็ได้พากองกำลังของเขาเดินทางมาหาทีมของเคียวเพื่อจะได้นำ soulcatcher กลับไปและถึงแม้ว่ารัฐมนตรีเขาจะยังแปลกใจว่าทำไมศาสตราจารย์มูซายังมีชีวิตรอดอยู่แต่พอเขาได้รู้เหตุผลของเขียวรัฐมนตรีก็ได้รับปากว่าเขาจะเป็นคนดูแลศาสตราจารย์มูซาเองแต่แล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังชะล่าใจจู่ๆฝั่งรัฐมนตรีเขาก็ได้เปิดการใช้งานของ soulcatcher ทั้งตัวของเขียวรวมถึงศาสตราจารย์มูซาก็เลยพยายามเข้าไปห้ามแต่ปรากฏว่าทั้งคู่ก็ได้ถูกจับตัวเอาไว้และเหตุผลที่เป็นแบบนั้นมันก็เป็นเพราะว่าความจริงรัฐมนตรีไม่ได้ตั้งใจจะเอาสิ่งนี้กลับไปเป็นเครื่องรักษาโรคมะเร็งตั้งแต่แรกแต่เขาตั้งใจจะเอามันกลับไปเป็นอาวุธเพื่อต่อสู้กับประเทศอื่นต่างหากหมายความว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทีมของเคียวได้ถูกรัฐมนตรีหลอกมาตลอดนั่นเองทว่าก็ยังโชคดีอยู่บ้างเพราะว่าทางฝั่งหน่วยงานความมั่นคงที่ได้ไปสืบประวัติและค้นข้อมูลของรัฐมนตรีพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าตอนนี้รัฐมนตรีกำลังมีแผนการชั่วร้ายอะไรบางอย่างอยู่คนจากหน่วยงานความมั่นคงก็เลยบุกมาจับตัวรัฐมนตรีนั่นเลยทำให้ทางฝั่งรัฐมนตรีได้เปิดฉากโจมตีใส่หน่วยงานความมั่นคงก่อนเลยมันเลยทำให้ได้มีการยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างฝ่ายของรัฐมนตรีแล้วก็ฝั่งของหน่วยงานความมั่นคงทางด้านทีมของเขียวที่ได้ถูกคุมตัวเอาไว้พวกเขาก็ได้ใช้จังหวะชุลมุนในการต่อสู้เริ่มลงมือจัดการกับคนของรัฐมนตรีแต่ด้วยความที่ศัตรูของพวกเขาก็มีจำนวนที่เยอะมากๆไม่หนำซ้ำพวกของเคียวก็ยังไม่รู้ด้วยว่าทางหน่วยงานความมั่นคงเป็นมิตรกับพวกเขาทีมของเขียวที่ถูกต้อนจนมุมก็เลยเข้าตาจนสุดในระหว่างการหลบหนีสตอมก็ได้พลาดท่าถูกยิงเข้าบูที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยพยายามจะอุ้มสตอมมาที่รถทางฝั่งช็อกเขาก็ได้ใช้ปืนกลที่ติดอยู่กับรถยิงถล่มใส่พวกศัตรูเพื่อยื้อเวลาให้กับเพื่อนทว่าจู่ๆช็อกก็ได้ถูกใครบางคนยิงจัดการเข้าและปรากฏว่าชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเนื่องจากคนที่ลงมือสังหารช็อกก็คือดาเมียนชายที่เพิ่งจะร่วมทีมกับพวกเขามาก่อนหน้านี้ส่วนทางด้านเขียวระหว่างที่เขากำลังรับมือกับศัตรูตรงหน้าเขียวก็ได้เจอเข้ากับนายตำรวจที่เคยสอบสวนเขาในตอนต้นเรื่องซึ่งตอนแรกเขียวก็ไม่รู้ว่าตำรวจคนนี้เป็นพวกเดียวกันทำให้ระหว่างที่พวกเขากำลังแย่งปืนกันอยู่เขียวเขาก็ได้พลาดท่าถูกยิงเข้าที่ท้องพอถูกยิงแบบนี้เขียวก็เลยโยนปืนไปให้นายตำรวจคนนั้นเป็นคนจัดการต่อและหลังจากที่รับมือกับศัตรูกันอยู่สักพักทั้งสองคนก็ได้พากันถอยกลับมาที่รถของบูซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่บูพาสตอมมาขึ้นรถพอดีพอทุกคนที่รอดขึ้นรถหมดแล้วบูเขาก็เลยรีบขับรถพาทุกคนหนีออกมาซึ่งบูก็ได้พาเขียวมารักษาที่บ้านของตัวเองแต่ก็ดูเหมือนว่าบาดแผลของเขียวจะสาหัสจนเขาไม่สามารถรักษาได้ บูก็เลยบอกให้ตำรวจที่มากับเขียวพาเขียวกับสตอมไปรักษาต่อส่วนตัวเขาจะขอกลับไปช่วยหมาในบ้านก่อนเนื่องจากในตอนนี้พวกของรัฐมนตรีก็ใกล้จะมาถล่มที่นี่แล้วแต่ทว่าในตอนที่นายตำรวจขับรถพาเขียวออกมาทันใดนั้นเองบ้านของบูที่เขาเพิ่งจะวิ่งเข้าไปก็ได้ระเบิดจนเละไม่เหลือซากซึ่งนั่นก็หมายความว่าบูเขาคงจะตายจากเหตุการณ์นี้ไปด้วยและต่อมาหลังจากที่เขียวกับสตอมได้ถูกพาตัวมารักษามันก็ผ่านมาหลายวันกว่าที่เขียวเขาจะฟื้นซึ่งดูเหมือนว่าระหว่างที่เขียวสลบอยู่ฝั่งรัฐมนตรีก็คงจะได้ใช้เจ้าเครื่อง soulcatcher ทำการล้างสมองผู้คนจนทำให้มีโศกนาฏกรรมมากมายเกิดขึ้นตามมาทางด้านทีมของเขียวด้วยความที่พวกเขาก็ได้สูญเสียสมาชิกในทีมไปอีกแล้วแถมพวกเขาก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเจ้า soulcatcher พร้อมกับศาสตราจารย์มูซาไปอยู่ที่ไหนพวกเขาทุกคนก็ต่างกลุ้มใจกันมากๆเพราะว่าไม่รู้จะเอายังไงดีแต่ทว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังกลุ้มใจอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาจากตู้เก็บหนังสือของเอลิซาและพออาลีได้ลองไปรับสายปรากฏว่ามันก็เป็นการติดต่อมาจากศาสตราจารย์มูซาเอลิซากับมูซาก็ได้ส่งรหัสลับติดต่อกันจนกระทั่งมูซาได้ส่งเอกสารบางอย่างกลับมาให้ลูกสาวและพอเอลิซาเธอลองถอดรหัสดูในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ว่าตอนนี้ศาสตราจารย์มูซาและเครื่อง soulcatcher อยู่ที่ไหนทว่ายังไงซะพื้นที่ตรงนั้นมันก็เป็นเขตพื้นที่ชายแดนมันเลยทำให้หน่วยงานความมั่นคงไม่สามารถส่งคนเข้าไปยุ่มย่ามได้แต่เขียวพระเอกของเราก็บอกว่าดีแล้วเพราะว่าเขาจะเป็นคนจัดการและจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองขอแค่คนของหน่วยงานความมั่นคงไปส่งเขาที่พื้นที่ใกล้ๆก็พอหลังจากตกลงก็ได้แล้วเขียวเขาก็ได้ไปคุยกับทั้งสตอมและอาลีโดยที่เขาก็ได้บอกกับทั้งคู่ไปว่าตัวเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองสตอมที่บาดเจ็บจนช่วยอะไรไม่ได้เธอก็เลยฝากให้เขียวไปทักทายดาเมียนให้หน่อยซึ่งตัวเธอก็รู้สึกผิดที่ประเมินดาเมียนต่ำไปจนทำให้ช็อกต้องมาตายแบบนี้เขียวเขาก็เลยรับปากว่าเขาจะเป็นคนลงมือจัดการกับเจ้าชั่วนั่นเองหลังจากนั้นเขียวก็ได้แอบลักลอบเข้ามาโดยซ่อนตัวอยู่ใต้รถบรรทุกซึ่งพอเข้ามาได้เขียวเขาก็เริ่มจัดการกับคนที่ดูแลกล้องวงจรปิดก่อนเลยและด้วยความที่ทหารเหล่านี้ก็กำลังนั่งเล่นสนุกกันอยู่การจัดการกับคนเหล่านี้มันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากนักต่อไปเขียวเขาก็ได้เข้าไปหาศาสตราจารย์มูซาซึ่งเขียวก็ได้กำจัดคนที่คอยเฝ้าศาสตราจารย์มูซาเอาไว้หลังจากนั้นเขาก็ได้ติดระเบิดเอาไว้ที่เครื่อง soulcatcher พอเสร็จแล้วเขียวก็ตั้งใจจะพาศาสตราจารย์มูซาหลบหนีออกมาแต่ทว่าก่อนที่เรื่องมันจะจบลงได้ดีปรากฏว่าดาเมียนก็ได้โผล่เข้ามาขัดขวางพวกเขาเอาไว้แถมตัวของศาสตราจารย์มูซาที่พยายามช่วยเคียวรอดด้วยมือของดาเมียนเขาก็ยังถูกดาเมียนยิงจนบาดเจ็บอีกรวมถึงตัวของเขียวที่พยายามวิ่งหลบกระสุนของดาเมียนเขียวก็ยังพลาดถูกยิงเข้าที่แขนเหมือนกันในตอนนี้ก็เลยเป็นฝ่ายของดาเมียนที่กำลังตามไล่ล่าเขียวส่วนทางด้านศาสตราจารย์มูซาที่รู้ดีว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วมูซาก็ได้ตัดสินใจใช้ระเบิดจำนวนหนึ่งทำการลงลิฟต์ไปดักรอจัดการกับคนที่จะมาช่วยดาเมียนและถึงแม้ว่ามูซาเขาจะต้องตายจากเหตุการณ์นี้แต่จากการเสียสละของเขามันก็สามารถยื้อเวลาให้ตัวของเขียวได้ลงมือจัดการสังหารดาเมียนซึ่งหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้ต่อสู้กันมาสักพักก็เป็นตัวของเขียวที่ได้ลงมือสังหารดาเมียนเพื่อล้างแค้นให้กับทุกคนในทีมทว่าสภาพของเขียวในตอนนี้เขาก็สาหัสมากๆขณะที่เขียวเขาแทบจะหนีออกไปไม่ได้แล้วเมื่อไม่เหลือแรงจะเอาตัวรอดก่อนที่เขียวจะต้องตายไปพร้อมกับระเบิดของตัวเองเขียวก็ได้ติดต่อไปหารัฐมนตรี เพื่อบอกให้เจ้าหมอนั่นได้รู้ว่าเขาจะตามไปจัดการกับมันแน่ๆทว่ารัฐมนตรีที่รู้ว่าเคียวกำลังจะใกล้ตายอยู่แล้วมันก็ทำให้เขาไม่ได้หวาดกลัวคำพูดของเคียวแม้แต่นิดมีหนำซ้ำเขายังได้พูดดูถูกเคียวไปอีกว่าการตายของเคียวมันจะยังไม่สามารถหยุดความต้องการของเขาได้แต่ปรากฏว่าหลังจากที่รัฐมนตรีพูดจบเคียวก็ได้ถามหน่วยงานความมั่นคงไปว่าได้ยินทั้งหมดไหมซึ่งทางฝั่งหน่วยงานความมั่นคงที่ดักฟังอยู่ก่อนแล้วพวกเขาก็ได้ยินคำสารภาพของรัฐมนตรีทั้งหมดเลยหมายความว่าในตอนนี้พวกเขามีหลักฐานที่จะเอาผิดรัฐมนตรีแล้วนั่นเองทางฝั่งเขียวในเมื่อเขาทำภารกิจของตัวเองเสร็จเขียวที่ไม่เหลือแรงแม้แต่น้อยพระเอกของเราก็ทำใจที่จะจบชีวิตลงตรงนี้แต่ทว่าก่อนจะเป็นแบบนั้นอาลีเพื่อนของเคียวก็ได้เข้ามาช่วยเขาเอาไว้ซึ่งอาลีก็สามารถพาเคียวออกมาจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยส่วนสตอมเธอก็ได้กลับไปหาแฟนสาวของตัวเองอย่างมีความสุขและทางฝั่งรัฐมนตรีกับลูกน้องพวกเขาก็ได้ถูกประชาชนที่รู้ความจริงบุกเข้ามาทำร้ายรวมถึงก็ยังถูกหน่วยงานความมั่นคงมาจับด้วยตัวรัฐมนตรีที่พยายามหนีเอาตัวรอดเขาก็ได้วิ่งหลบหนีออกมาขึ้นรถที่จอดรออยู่แต่ก็ดูเหมือนว่ารัฐมนตรีคนนี้จะไม่เคยรู้ตัวเลยว่าผู้ชายที่ขับรถอยู่ตรงหน้าเขาชายคนนี้ก็คือบูคนที่น่าจะมีความแค้นกับเขาที่สุดแล้วและสุดท้ายหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างได้จบลงไปเคียวกับอาลีที่รอดมาได้ก็ได้กลับมาหาเอลิซาที่บ้านซึ่งเอลิซาเธอก็น่าจะดีใจมากๆและตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง soulcatcher โดยที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังของทาง Netflix ซึ่งก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 3.8 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato 38% นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับยังไงก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ